ค่ะวันนี้เราจะมาทำ5อันดับแท็กสกุชชี่ที่ชอบนะคะ คลิปนี้นะคะเราเน้นแค่แท็กเท่านั้น ไม่ได้ชอบที่ตัวสกุชชี่นะคะคลิปเนี้ยเราเน้นที่แท็กที่แบบเราชอบแท็กนั้นแล้วก็ให้เหตุผลด้วยนะ 5 อันดับนะคะ แท็กแรกที่เราชอบจะเป็นแท็กของ Shaun the Sheep นะคะ คือมันดูน่ารักแล้วดู texture ดีอะคือแบบ หน้ามันดูยังไงไม่รู้อันนี้ปากมันอยู่ตรงเนี้ยคือเราก็ตกใจว่าเฮ้ยทำไมมันหน้าตาเป็นแบบนี้อะ มันก็น่ารักดีนะเนาะ มันก็น่ารักดี ชอบแท็กนะคะ ทุกตัวคลิปเนี้ยเราชอบที่ตัวมันด้วยนะ แต่ว่าคลิปนี้เน้นแค่แท็ก โอเคค่ะ ต่อไปตัวที่ 4 นะคะ จะเป็น แท็กอันนี้เลยนะคะ เพราะมันเป็นสีพาสเทลแล้วแบบเราชอบสายรุ้งแล้วก็ม้ายูนิคอร์นมากนะคะ โอเคค่ะ แท็กอันที่ 3 ที่เราชอบนะคะ จะเป็นแท็กของปอมปอมพูลินนะคะ เพราะว่ามันอ้วนตุ้ยหนูอยู่กับเจ้าตัวปุกลุกน่ารักคาวาอิเนี่ยนะคะ มันดูมีสกุลปะมันดูน่ารักเนาะ มันไม่ได้มีสกุลอะไรหรอก เราไม่ได้ดูที่ตัวสกุชี่นะ บอกกี่รอบแล้วไม่รู้เลย อันดับที่ 2 นะคะรีวิวเร็วไปหรือเปล่า ไม่เนาะ จะเป็นแท็กของ Hello Kitty ที่ทุกท่านรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ I love Kitty อยู่แล้วเนาะ แท็กนี้ทุกคนก็คงจะรู้จักกันดีเนาะ โอเคค่ะ อันดับที่ 1ถ้าเริ่มคงจะคิดกันไม่ถึงนะคะ แท็กนะไม่ใช่แพ็กเกจ นี่เลยนะคะ แท็กนี้เลย เพราะมันมีสีพาสเทลทั้งหมดเลย ไม่มีส่วนเกินนะคะ ดู โอเคค่ะ ชอบแท็กนี้มากๆเลยนะ นี่เลย อันนี้ขยายนะ ดุมดุมโอเคค่ะ บ๊ายบายนะ บอกแล้วนะคลิปนี้เน้นแค่แท็กนะคะ ขอท้าทุกคนที่ดูคลิปนี้นะทำกันเยอะๆเลยนะ บ๊ายบาย